ภัสสรสินสิริวานิชประธานกรรมการบริษัทร่ำรวยความสุข หนึ่งเก้าเก้าแปด จำกัด แล้วเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน RD Supermall ค่ะ จุดเริ่มต้นของ RD Supermall ก็คือเราต้องการเปิดโอกาสให้ทุกคน มีรายได้ และอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ RD Supermall เหมาะกับคนที่กำลังมองหาโอกาสมองหาอาชีพอยากสร้างรายได้ และเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีอนาคตเติบโตในอนาคต ด้วยเงินลงทุนที่น้อยมากๆเลยนะคะ คุณลงทุนกับเราหลักร้อย สามารถเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน เป็นเจ้าของเว็บไซต์ได้ค่ะ ตอนนี้ RD Supermall มีความพร้อมทุกด้าน ไม่ว่าจะเรื่องระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเว็บไซต์ เรื่องแอปพลิเคชัน เรื่องเครื่องมือ เรื่องสินค้า แล้วก็มีระบบการสอนแบบทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ RD Supermall เราวางอนาคตไว้นะคะว่าปีหน้าเราจะต้องขึ้นเป็นสตาร์ทอัพให้ได้นะคะ เราจะต้อง go inter ให้ได้นะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการทริปจัดทริปของเรานะคะของ RD Supermall เราได้พานักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นนะคะ มาร่องเรือนะดินเนอร์ท่ามกลางบรรยากาศ ความสวยงามของสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะมารอบนี้ประมาณ สี่สิบห้า ท่านนะคะ ค่ะขอเชิญชวนคนที่กำลังมองหาโอกาสหรืออยากสร้างรายได้นะคะ มาร่วมสร้างรายได้กับ RD Supermall นะคะ เพราะว่า RD Supermall ของเรามีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องมือคอยสนับสนุนให้ทุกคนสำเร็จได้ค่ะ ขอเชิญมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ RD Supermall นะคะ
ว่าที่ร้อยตรีเครดิตบินมุสลิม หรือเรียกสั้นๆว่าโค้ชเดฟนะครับใน RD Supermall นะครับผมรับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝ่าย training แล้วก็ระบบออนไลน์นะครับ RD Supermall คืออะไร RD Supermall เป็นเครื่องจักรผลิตเงิน หรือว่าเครื่องมืออัจฉริยะที่ผลิตรายได้ให้แก่สมาชิกแบบอัตโนมัติแม้สมาชิกนั้น หลับอยู่ก็ตาม นะครับแล้วเราก็มีระบบการ training ที่เรียกว่ามหาวิทยาลัยสอนรวยช่วยคนรากหญ้านะครับ เมื่อนักธุรกิจเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยครับเรามี roadmap ให้เดินสู่ความสำเร็จ โดยเฉพาะหลักสูตรที่เป็นกิมมิคของเราเลยนะครับเรียกว่า Unlock to Success เมื่อเข้าระบบนี้แล้วนะครับ คุณสามารถสร้างรายได้แบบง่ายๆ เราจะเปลี่ยนทั้งแนวคิดของท่านวิธีการทำงานของท่าน แล้วก็มีคนได้รับความสำเร็จหลังจากผ่านหลักสูตรนี้แล้วนะครับ หลักสูตรนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับในการเข้าอบรมแล้วเราทำในออนไลน์ ท่านก็สามารถนะครับเรียนในออนไลน์ก็จริง ท่านสามารถปรับใช้ใน on ground แล้วก็ปรับใช้ในออนไลน์ได้นะครับ ขอบคุณครับ
วรากรชัยนา ออฟไซต์พารวย ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด RD Supermall RD Supermall เป็นแอปพลิเคชันสร้างรายได้ครับ สมาชิกทุกคนสามารถโหลดแอปได้ที่ Play Store สมาชิกทุกคนมีหน้าที่เข้ามาช้อปปิ้งสินค้า เป็นการช้อปปิ้งสินค้าออนไลน์ เรามีทีเด็ดที่แผนการตลาดครับ แผนการตลาดของเราถูกออกแบบมาเพื่อให้สมาชิกทุกคนมีรายได้ ปกติพวกเราทุกคนจะไปช้อปปิ้งสินค้าและไม่เกิดรายได้ วันนี้ RD Supermall เราออกแบบแผนการตลาดตัวนี้มา ซึ่งแผนการตลาดตัวนี้ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า ผู้พิการทางสายตาคุณนิเวศอินถาสาร ซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตาที่จังหวัดเชียงใหม่ เขามาทำธุรกิจที่ RD Supermall ยังไม่ได้แนะนำสมาชิกสักคนแต่ความพิเศษสุดของ RD Supermall สามารถทำให้คุณนิเวศอินถาสาร รับรายได้มากกว่า สองหมื่น บาทครับ ตอนนี้ RD Supermall ครับ เราเปิดดำเนินการตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นระยะเวลา ห้า เดือน เรามีสมาชิกกว่า เจ็ดพัน รหัสครับ ซึ่งปลายปีนี้เรามีความตั้งใจที่จะให้สมาชิกครบถึง หมื่น รหัสให้ได้ และภายในปีหน้าครับ เราตั้งเป้าที่จะไป global จะมีสมาชิกแตะที่ ห้าแสน รหัสครับ ครับ สุดท้ายนี้ครับ ขอเชิญชวนท่านสมาชิกที่สนใจนะครับ เข้าร่วมธุรกิจโหลดแอปพลิเคชัน RD Supermall ทาง Play Store และมาร่วมธุรกิจด้วยกันครับ วันนี้ผมเชื่อว่าแผนการตลาดของ RD Supermall เป็นแผนการตลาดที่ฟ้าประทานครับ สามารถทำให้ทุกคนสำเร็จได้ หน้าที่ของสมาชิกที่มาอยู่ที่นี่ครับ มีหน้าที่ สอง อย่างครับ หนึ่ง ช้อปปิ้งสินค้า สามร้อยหกสิบ บาทต่อเดือน สอง ทำหน้าที่เป็นนักประชาสัมพันธ์ แค่นี้ท่านก็สำเร็จได้ที่ RD Supermall นะครับ
มาในนามทริปแรกเลยนะคะของ RD Supermall ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะคณะเอ่อ RD Supermall ค่ะแอปพลิเคชันน้องใหม่นะคะอ่าตั้งแต่พวกเรามาอยู่ที่นี่นะคะ มีความรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ที่สำคัญก็คือตั้งแต่เปิดใจกับ RD Supermall นะคะ ก็ ห้า วันแรกที่เรียนรู้และลงมือทำก็พิชิตตำแหน่ง วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ใน ห้า วันแรกแล้วก็เรียนรู้พัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็บอกต่อนะคะ วันนี้มีโอกาสดีมากๆเลยกับ RD Supermall เพราะว่ามาร่องล่องเรือนะคะที่ เจ้าพระยานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ พัฒนาและต่อเนื่องบอกต่อกับ เพื่อนๆนะคะ พี่น้องพ้องเพื่อนนะคะ ตอนนี้ทำมา ยี่สิบ วันตอนนี้รับเกือบ สองหมื่น แล้วค่ะ ตอนนี้ดีใจมากเลย นะคะ แล้วก็พาน้องๆมาด้วยนะคะในทีมนะคะ คนนี้น้องตุ๊กติ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตุ๊กติ๊กนะคะ ก็เข้ามาที่ RD Supermall ก็ประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ ก็ได้เข้ามาเรียนรู้ระบบค่ะ และก็ลงงานจริงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ภายใน สอง อาทิตย์นะคะ ติ๊กพิชิตนะคะเอ่อกำไรจากแอป RD Supermall เก้าพัน กว่าบาทแล้วค่ะ และนะคะขึ้นตำแหน่ง วี ไอ พี เพียง สอง วันเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่มนต์เชื้อบัณฑิตนะคะ พี่มนต์ก็เป็นน้องใหม่นะคะ
น้องใหม่น้องใหม่
ค่ะเพิ่งเข้ามาได้อาทิตย์เดียวนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า
มีความประทับใจอะไรบ้าง
รักมีความประทับใจแล้วก็รักใน RD Supermall นะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะที่ได้เข้ามานะคะ ก็และก็จะให้เชื่อให้ความคำมั่นสัญญานะคะว่าจะสานต่อที่เอ่อบอกต่อนะคะคนรากหญ้าที่ RD Supermall นะคะ ให้มีเพชรเม็ดงามมาเอ่อตามมาติดๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีความสุขมากครับทำธุรกิจนี้แล้วทำให้มีทำให้คนมีรายได้ทำให้คนมี เพื่อนเยอะๆทำให้มีรวมกลุ่มกันเยอะๆมาเที่ยวกันเยอะๆมีความสุขมากๆขอบคุณ RD Supermall
ครับวันนี้เราพาทีมงานจากภาคตะวันออกนะครับ ในนาม RD Supermall ทีมเรานี่เป็นอินทรีตะวันออกนะ เราพามาล่องเรือดินเนอร์ความดูดดื่มความสุข ฉลองความสำเร็จ RD Supermall กันที่แม่น้ำเจ้าพระยา สุดยอดมากเลยครับ ทำไงถึงได้มาครับพี่
ก็ ทำไม่ยากครับก็คือดำรงคุณสมบัติเนี่ยก็คือตั้งแต่ วี ไอ พี ขึ้นไป แล้วผมเนี่ยเข้ามาที่ RD Supermall เนี่ยใช้เวลา สาม วันขึ้น วี ไอ พี ครับ แล้วก็มาล่องเรือเจ้าพระยา ที่ เอเชียทิก นะครับ
ผมมา ห้า วันก็เห็นโอกาสครับ ขึ้นตำแหน่ง วี ไอ พี ก็มีโอกาสมาล่องเรือ เจ้าพระยาที่เอเชียทีคสุดยอดจริงๆ
ผมพลพัฒน์พรหมอารีนะก็ รู้สึกมีความยินดีแล้วก็ ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมธุรกิจกับ RD Supermall ฮะด้วยการแนะนำนะฮะจากเพื่อนนะครับแล้วก็ เปิดใจที่จะมานะครับสอนให้คนรวยและก็ช่วยคนรากหญ้าฮะเพราะที่ผ่านมาบาดเจ็บมาเยอะครับไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะตามเรามาครับความสำเร็จมีแน่นอนครับสวัสดีครับ
ชื่อกัญญากรจันหัวโทนค่ะ มีความดีใจนะคะที่ได้เข้ามาที่ RD Supermall ค่ะ ทำ RD Supermall ห้าวันได้ขึ้น วี ไอ พี ค่ะ ได้มาเที่ยวที่ เอเชียทิกมาล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ดีใจมากเลยค่ะ upline น่ารักมาก
ครับสวัสดีครับผมชาลีภัทรวรการนะครับ ก็รู้สึก ดีใจนะครับยินดีเป็นอย่างมากที่ได้เข้ามาร่วมธุรกิจ RD Supermall นะครับ ก็ใช้เวลาสามสัปดาห์นะครับขึ้นตำแหน่ง วี ไอ พี และได้มาทริป ล่องเรือดินเนอร์กลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่เอเชียซีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมสุศักดิ์ มูลจันทร์นะครับการทำ RD Supermall ทำง่ายฮะ ในวงการบ้านเราก็มีตรงนี้ง่ายที่สุดที่ทำมา สี่สิบห้าสิบ ปีนะใครก็ตามที่ทำตัวอื่นมาสำเร็จมาที่เรานะครับของเราง่าย นะ ถ้าทำของเรา RD Supermall ไม่ได้เลิกนะครับอย่าทำเลยครับของเราง่ายสุดแล้วครับสวัสดีครับ
เย้ มาวันนี้เราเฉลิมฉลองความสำเร็จกันเย้ สุดยอด
สวัสดีค่ะ ชื่อชบาคนลุนนะคะ วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิเลยนะคะก้าวเข้ามาสู่ครอบครัวของ RD Supermall ด้วยความเชื่อมั่นและมั่นใจว่า มหาวิทยาลัยสอนรวยช่วยคนรากหญ้า RD Supermall สามารถที่จะพลิกชีวิตชาวรากหญ้าของเราให้สร้างรายได้ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากการเข้ามาช้อปปิ้งในแอปนี้นะคะแอป RD Supermall เริ่มต้นหลักร้อยแต่อนาคตสร้างรายได้ได้หลักแสนหลัก หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้ในอนาคตอันใกล้นี้ แม้กระทั่งว่าผู้พิการทางสายตายังสำเร็จได้จากธุรกิจของ RD Supermall ยกตัวอย่างของคุณพี่ก้องนะคะ เดินทางไกลมาจากเชียงใหม่นะคะ ขอฟังเสียงท่านนิดนึงค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ กล้องนะครับนิเวศอินถาสารเดินทางมาจากเชียงใหม่ครับเป็นผู้พิการทางสายตานะครับก็รู้จักกับ RD Supermall มาห้าเดือนกว่าๆแล้วตั้งแต่บริษัทเปิดครับก็จากการแนะนำจากผอ. offsite คุณวรากรชัยคุณวรากรชัยนานะครับ RD Supermall เป็น ที่พึ่งนะครับ ทำง่ายนะครับ สร้างรายได้ก็ง่ายนะครับคนตาบอดก็มีรายได้นะครับผมมีรายได้ตอนนี้ก็ห้าหลักแล้วนะครับห้าเดือนจากผังฟ้าประทานนะครับที่ ชวนคนไม่เก่งก็สามารถรับรายได้ได้เช่นกันนะครับก็เกิดผลลัพธ์มาแล้วนะครับแต่ผมไม่หยุดเพียงแค่นี้ครับผมผมก็อยากจะมีความมั่นคงความมั่งคั่งเหมือนกับ คนปกติทั่วไปผมก็จะสร้างทีมงานเหมือนกันนะครับโดยผมมีโค้ชมี มีผู้ที่ปรึกษาหลายท่านเลยที่จะพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือทั้งผลักทั้งดันให้ผมนะครับสามารถ สร้างรายได้เป็นหลักแสนหลักล้านสิบล้านอะไร ในอนาคตนี้นะครับความมั่งคั่งความมั่นคงจาก RD Supermall ก็จะบังเกิดขึ้นกับทุกคนไม่ไม่เว้นแม้แต่คนคนตาบอดอย่างผมครับทุกคนทำได้ผมก็ทำได้ครับขอบคุณครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะปรบมือให้พี่ก้องนะคะ ไม่ใช่ธรรมดาพี่ก้องสำเร็จได้พิการทางสายตา ตาถึงแม้จะบอดแต่ว่าใจของท่านไม่บอดมองเห็นโอกาสทางธุรกิจนี้ ยังมีอีกท่านหนึ่งนะคะ เดินทางมาจากสมุทรสาครนะคะ คุณพี่พิมชยานะคะ วันนี้สำเร็จในธุรกิจ RD Supermall ในตำแหน่ง วี ไอ พี เพียงแค่ชั่วข้ามคืนเลยนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมชยาจิรพงศ์ปีดานะคะอ่าเข้ามาทำ RD Supermall ได้ สิบ วันวันนี้ค่ะอ่าก็ประสบผลสำเร็จมาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วคาดว่าจะ ไม่จะแล้ว <laughs> คาดว่าจะเอาตำแหน่งอ่าที่สูงขึ้นไป อย่างซุป Super วี ไอ พี ให้ได้ค่ะอ่าก็ดีใจที่ตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้ามารู้จักแอป RD Supermall นี้นะคะทำให้อ่าเราเนี่ยมีอิสระทางด้านการเงิน และชีวิต ขอให้ทุกคนนะคะเอ่อเชิญชวนทุกคนเข้ามาร่วมได้ค่ะ ทุกคนประสบผลสำเร็จแน่นอนตามมานะคะ
ผมเอ่อ พีระนาควลีนะครับ เข้ามาอยู่ซูเปอร์มอลล์ได้ประมาณสักสิบกว่าวันประทับใจครับประทับใจครับ
ใครที่ได้รับรู้ได้ยินนะคะข่าวดีของ RD Supermall ไปถึงเรา จากญาติพี่น้องคนรู้จักอย่าพลาดโอกาส รีบคว้าโอกาสรักษาโอกาสแล้วก็เข้ามาเป็นหนึ่งในผู้สำเร็จใน RD Supermall มหาวิทยาลัยสอนรวย ช่วยคนรากหญ้าค่ะ
ยุ้ยเป็นช่างตัดผมชายนะคะ ที่ประทับใจ RD Supermall เพราะว่าแผนรายได้ก็ดี สินค้าก็ยังเวอร์เวอร์เวอร์อลังการงานสร้าง เพราะตอนนี้ยุ้ยใช้สบู่ดีมาก ๆ เลยนะคะ พร้อมยาสีฟันยุ้ยก็ยังใช้สินค้าของ RD ประทับใจมาก ๆ นะคะ RD Supermall เป็นเครื่องผลิตเงินชนิดหนึ่งนะคะ เป็นแอปช้อปปิ้งสร้างรายได้ให้กับเราได้นะคะ
ก็เราเจอกันในโลกของ TikTok นะครับกับพี่ยุ้ยแล้วก็น้องบอมนะครับเรามาเล่าความประทับใจผ่านสื่อออนไลน์ ทีนี้เราประทับใจเราก็เข้ามาร่วมงานกัน วันนี้เราถึงมี RD Supermall ด้วยกันครับ
ประทับใจนะคะพี่ธนาทิพย์นะคะ ประทับใจเรื่องแผนนะคะโค้ชเดฟส่งมาให้นะคะลองให้เข้าไปฟังใน โอ พี พี นะคะ พอพี่ทิพย์เข้าไปฟังแล้วนะตอนนี้มัน get มากๆเลยนะคะ จากการที่ล้างมานานนะคะ ก็เลยมาลองทำดูนะชวนคนนะคะ พอชวนคนมาภายในหนึ่งเดือนพี่ทิพย์ขึ้น วี ไอ พี รับ ห้าพัน เลยค่ะ
ได้รับข่าวจากคุณยุ้ยนะคะ เห็นคุณยุ้ยเอ๊ะทำไมคุณยุ้ยสวยขึ้น เราก็ไม่ยอมเขาถามว่าสบู่อะไรสบู่ทองคำ RD Supermall ก็ประทับใจนะคะ แล้วก็แผนรายได้ก็สนใจค่ะ
ผมน้องใหม่ครับผมเห็นนะครับหลายๆท่านประสบความสำเร็จครับใน RD Supermall ครับนะก็อยากมาร่วมงานด้วยครับดูแลสินค้าทุกอย่างคุณภาพดีมากครับขอบคุณมากครับ